สวัสดีครับผม เช้านี้นะครับ วันนี้ อาจารย์ปู่บุญธรรมมาเป่าช้างให้นะครับ
หางดีหมดเลย โอ้ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว ลงมาเลย
ขาขยับได้แล้ว ขาก็ขยับได้
ยืนท่านี้ยืนได้สวยนะครับเหี่ยวเยอะเลยครับผม เหี่ยวหดเยอะเลยนะครับ ขอให้หายไวๆนะครับแม่หมี คงจะสบายตัวนะครับ อ๋อโอ้ เป่าแล้วลุกได้เลยครับลุกเดินเลย หางเริ่มกระดิกดีแล้วนะครับหางเริ่มกระดิกบ่อยแล้วนะครับผม ช้างถ้าหางกระดิกดีๆแล้วก็มี อะไรดีๆขึ้นนะครับ หางกระดิกเริ่มจะกระดิกบ่อยนะครับกระดิกดีครับ เมื่อคืนก็นอนพิง
หางกระดิกบ่อยแล้ว
กับฟูกตรงนี้นะครับผม นอนได้ดีนอนได้สบายนะครับไม่ค่อยดิ้นนะครับเมื่อคืน
คือแต่มันซา เหนื่อยหน้าต้น
ก็สงสัยจะ
ยังไงล่ะ
อยู่ตัวนะครับพยุงตัวเริ่มที่จะชิน
ขวดมาให้พญารำแล้วมีขวดแล้ว
กับการอยู่อย่างนี้นะครับ คุณตาปรุงยาอะไรมาให้ครับวันนี้ ปรุงยาอะไรมาให้ครับ
ยา ผสมมาให้ มันหยุดบวม
นี่นะครับยาของคุณตานะครับผม
หางวีได้แล้ว ลงมาเยอะ
หางแกว่งไปแกว่งมาหางแกว่งดีแล้วเนาะ
ครับ หางแกว่งได้แล้ว
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนคลับ FC ช่อง Family SRITHAPTHAI ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ เราจะไปทำบุญกันนะครับผม โดยมีผ้าไตรนะครับ แล้วก็มีเทียนนะครับมี ข้าวของเครื่องใช้นะครับผม ซึ่งเราก็จะ ให้คุณแม่รัศมีนะครับเป็นเจ้าภาพผ้าไตรในวันนี้นะครับผม ไปทำบุญที่วัดนะครับเผื่ออะไรดีๆ จะเข้ามานะครับผม วันนี้อัปเดตอาการคุณแม่รัศมีนะครับดีขึ้น เยอะกว่าเมื่อวานเลยนะครับผม อาการหดเหี่ยว ทางช่องคลอดก็ดีขึ้นมากนะครับผมวันนี้ ก็มีกำลังใจขึ้นมานะครับ ก็มีกำลังใจขึ้นมาอีกเยอะนะครับผมหลังจากที่เมื่อเช้านะครับ อาจารย์ปู่บุญธรรมได้มาเป่า
ไม่มีอะไรให้กิน
ขาเป่าช่องคลอดให้นะครับผม ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเป็น ดีขึ้นตามลำดับนะครับผมวันนี้
แม่ แม่กิน
โอ้ยคุณแม่เดี๋ยวจะไป ทำบุญนะวันนี้นะ
เจ๊
ไม่ใช่ของกินนะครับผม
เดี๋ยวเรามาขอขมาช้างก่อนครับออกมานี่ก่อน อันนี้เรา ให้คุณแม่รัศมีนี่เป็นเจ้าภาพเลยนะครับให้เขาได้บุญ ได้กุศลนะครับผมได้รับบุญได้รับกุศลนะครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ
อาจารย์มองผมตรงแม่อาจารย์แป๊บ
อธิษฐานกันเลยครับผม เนาะไม่เอา สาธุเด้อคุณแม่รัศมีเอ้ยไงเนี่ยคือไปกันไงออไงซ้ำก่อนเจ้านางบุญ จีว่าบุญวาทานเด้อในบุญพาไตรบุญข้าวของเครื่องใช้ บุญเตียน นังกี ทำบุญที่วัดป่าหนองพยอมไงแน่ก็ ขอทุกกุศล ทั้งหมดทั้งมวลในอันแม่นี้ บุญลับเด้อเน่ อัน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยอันจิ้มเคราะห์ยิ้มน้ำมาแน่เออแม่รัศมีเออแน่อันหายจากอาการอดบวมมาแน่เออแน่ก่อนเจ้านังจี ว่าบุญเด้อแน่นังจี ว่าบุญวัดบ้านหนองพยอมไงแน่ ขอให้คุณแม่รัศมีหายจากอาการปวดอาการเจ็บ ด้วยเทินแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อแน่สาธุเด้อแน่ ฝากก่อนเจ้าช่วยไว้เด้อล่ะเด้อ อานิสงส์ผลบุญ สาธุ สาธุ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันครับผม ไปกันเลยครับ โอเคครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมา
วันนี้เราก็มา
ทัสสเนนะปหาตาภาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสสเนนะปหาตาภเหตุกาธรรมา
อยู่ที่วัดป่าหนองพยอมแล้วนะครับผม วันนี้มาทำบุญนะครับ
ภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมา
ถวาย ข้าวของเครื่องใช้นะครับผม
เนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมา
มีทั้งผ้าไตร นะครับ แล้วเราก็ ถวายปัจจัยนะครับช่วยสร้าง
อเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหคตาธรรมาอัปมานาธรรมาปริตารมนาธรรมา
พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผม และฐานพระนะครับ แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลไปให้กับช้างป่วยแม่พังรัศมีของเรานะครับผม
มหคตารมนาธรรมาอัปมานารมนาธรรมาหินาธรรมา
ให้ได้รับผลบุญกุศล ในครั้งนี้นะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
มาชิมาธรรมาปณิตาธรรมานิชาตนิยตาธรรมาธรรมะอนิยตาธรรมา
หายจากอาการปวดอาการเจ็บนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
อนิยตาธรรมามัคคารมนาธรรมามัคคเหตุกาธรรมา
FC ทุกท่าน ที่ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือ
มาคาธิปติโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุป
นำจิตนำใจให้เรามานะครับครอบครัว Family SRITHAPTHAI ในวันนี้
ติโนธรรมาอตีตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมา
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับผม ขอให้คุณแม่รัศมี
อตีตารัมมนาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนารัมมนาธรรมาอจตาธรรมาปหิทธาธรรมาอชตปหิทธาธรรมาอจตารัมมนาธรรมาปหิทธา
หายไวๆด้วยเทินนะครับ สาธุ เรามาดูอาการคุณแม่รัศมีดีกว่านะครับ วันนี้หลังจากที่ผมไปทำบุญที่วัดป่าหนองพยอมมานะครับ กลับมานะครับผม อาการดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คุณแม่รัศมีตอนนี้นะครับผม ผิวหนังหดเหี่ยวลงเยอะเลยนะครับผม ดูครับ วันนี้โอ้ ดีกว่าทุกๆวันนะครับ เพราะว่าเริ่มเหี่ยว หดลงเยอะเลยนะครับผม ประคับประคองตัวเองนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ หางก็กระดิกดีนะครับ เนี่ย อาจารย์ปู่บุญธรรมก็มาเป่าให้นะครับคุณหมอก็มาดูอาการทุกวันนะครับผม เราก็ไปทำบุญด้วยครับวันนี้ไปถวายผ้าไตรนะครับ ถวายปัจจัยนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วย ร่วมสร้าง พระพุทธรูปนะครับผม ฐานพระด้วยนะครับวันนี้ หดเยอะเลยนะครับ ถึงจะบวมนิดแต่ก็ไม่ตึงนะครับผมเหี่ยว โอ้คุณแม่รัศมี ให้หายไวนะครับผม คุณแม่รัศมีของเรานะครับวันนี้นะครับ เมื่อคืนก็นอนได้ดีนะครับไม่ค่อยดิ้นนะครับ เมื่อคืนไม่ค่อยดิ้นนะครับก็คิดว่า คงจะเริ่มชินนะครับผม คุณแม่รัศมีขอให้หายไวนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้คุณแม่รัศมีของเรานะครับของ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ไปทำบุญวันนี้ก็รู้สึกสบายใจนะ ขึ้นเยอะนะครับผม แต่ว่าอานิสงส์ เผื่อจะมีอะไรดีๆเข้ามานะครับ ช้างก็จะได้ รับบุญกุศลด้วยนะครับ FC ทุกท่านก็ได้รับกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม
Mau. อืม ก็ไม่มากนะ
เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับคุณแม่รัศมีหายไวนะคุณแม่นะ
เพื่อนเราก็ไปมากนะ
ขอให้หายไวนะครับคุณแม่รัศมีของเรานะครับ
ไปยังเมา โอ้ไม่ก็ต้องเอา
กินหญ้าบ้างได้บ้างเยอะ กินหญ้าได้บ้างแล้วนะครับผมเนี่ย หายไวๆหายไวคุณแม่นะหายไวครับ ฟูกนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมนิ่มนะครับได้ ถอยหลังเข้าไปที่ซอกนะครับผม ฟูก
ចង់អឺតលនោះហើយ
นะครับ ถอยหลังเข้าซอก มุมตรงนี้นะครับผม พิงนะครับ
เปราะนี่
โอเคครับอาการคุณแม่รัศมีวันนี้นะครับ
บางฮอนเนาะ
ดีขึ้นเยอะกว่าทุกวันนะครับผม
บางฮอน
ตอนนี้ก็ให้คุณแม่เขาได้นอนพักผ่อนก่อนนะครับ
ไปดูอะไรสับมูลพออะไรจะตบโด
เรามาร่วมส่งกำลังใจให้คุณแม่รัศมีนะครับหายป่วยไวด้วยกันนะครับผม กับคุณประกรรมคุ้มครองครับท้าวพระพิฆเนศรักษา ปกป้องนะครับผม พระนเรศวรอวยพรอวยชัย แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคุณแม่รัศมีนะครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับ